สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับเปิดแค่สามวันเสาร์อาทิตย์จันทร์มีบริการส่งด่วน Ems นะครับแบบลงทะเบียนมีการรับประกันสินค้ามั่นใจได้ว่าสินค้าถึงมือปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นัดรับได้นะครับที่ เจ เจ มอลล์ เซ็นทรัลลาดพร้าวหรือละแวกใกล้เคียงนะครับสินค้าเกิน ห้าหมื่น บาทเพิ่มที่นัดได้นะครับที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ ก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ จี้พระพุทธชินราชเนื้อทองคำ องค์พระทองคำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กรอบทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชรเกสร สามสิบสี่ เม็ด ศูนย์จุดห้าศูนย์ กะรัต น้ำหนักรวม สิบเอ็ดจุดสี่ กรัม ความยาว สามจุดหก เซนติเมตร หน้ากว้าง สอง เซนติเมตร ราคา สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทครับ ให้ดูรายละเอียดองค์พระชัดๆนะครับ องค์พระสวยงามมากนะครับ รายละเอียดดีมากนะครับ องค์นี้สวยงามมากจริงๆนะครับ ตัวเรือนนะครับ เป็นกรอบทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวองค์พระนะครับ ทองคำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประดับด้วยเพชรเกสรทั้งหมด สามสิบสี่ เม็ดนะครับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ กะรัตนะครับ เฉลี่ยเม็ดละ หนึ่งจุดห้า ตังค์นะครับ ประมาณนะครับ เพชรทุกเม็ดนะครับ ขาวสะอาดเล่นไฟดีหมดนะครับ ไม่มีเม็ดไหนอมเหลืองนะครับ เป็นเพชรแท้นะครับ ไม่ได้เพชรแลบนะครับ เพชรธรรมชาตินะครับ ตัวห่วงสวยงามนะครับ มีเพชรอีกสองเม็ดด้านบนนะครับ พร้อมใช้งานหมดนะครับ เชื่อมสวยหมดทุกมุมนะครับ ให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังสวยงามนะครับ ไม่มีตรงไหนเสียหายนะครับ ด้านหลังองค์พระสวยนะครับ รายละเอียดมาครบนะครับ ขอเสริมเกี่ยวสินค้าประเภทพระเครื่องนะครับ ที่ร้านไม่ได้การันตีนะครับ เรื่องการปลุกเสกนะครับ พระวัดพระบ้านนะครับ ที่ร้านการันตีแค่พระเนื้ออะไรนะครับ เนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อทองแดงประมาณนี้นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองคำนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ งานกรอบเป็นงานทองคำแท้นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเพชรแท้หมดนะครับ เรื่องการปลุกเสกนะครับ พระวัดพระบ้านอาจารย์เกจิท่านไหนนะครับ ทางร้านไม่ได้การันตีทั้งนั้นนะครับ พี่ๆต้องมาส่องมารับชมกันเอาเองนะครับ ตัวห่วงสวยงามนะครับ เชื่อมมาสวยงามดีนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เทียบกับขนาดเหรียญสิบนะครับ พี่ๆจะได้คาดเดาขนาดองค์พระได้ถูกนะครับ ความยาว สามจุดหก เซนติเมตรนะครับ วัดตั้งแต่ห่วงถึงด้านล่างนะครับ หน้ากว้าง สอง เซนติเมตรนะครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านอีกเหมือนเดิมนะครับ พร้อมเงื่อนไขต่างๆนะครับ องค์นี้องค์พระนะครับ ทองคำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กรอบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพชรแท้นะครับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ กะรัตนะครับ น้ำหนักรวม สิบเอ็ดจุดสี่ กรัมนะครับ ราคานะครับ บูชานะครับ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ ราคาดีคุ้มค่าแน่นอนครับ น่าบูชามากนะครับ องค์นี้นะครับ รายละเอียดมาสวยนะครับ องค์พระทองคำนะครับ คุ้มค่ามากกว่าสั่งทำใหม่แน่นอนครับ ค่างานกรอบนะครับ ค่าช่างจิวเวลรี่ก็ ห้าหกพัน แน่นอนครับ สตาร์ทนะครับ องค์นี้คุ้มค่าคุ้มราคา น่าบูชา น่าสะสมแน่นอนครับ องค์นี้นะครับ พี่ๆสนใจจะบูชานะครับ แต่ยังไม่พร้อมนะครับ สามารถมาจำสินค้าได้นะครับ กรณีที่พี่ๆสนใจจะบูชาจริงๆนะครับ สามารถนัดชมได้ที่ เจ เจ มอลล์ นะครับ หรือมารับที่ร้านได้นะครับ ร้านอยู่แม่กลองนะครับ สั่งออนไลน์ได้นะครับ ส่ง Ems แบบรับประกันนะครับ ถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณพี่ๆมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอ ขอบพระคุณครับ